ฟ้าชายเทพปกรณ์บุษบา ตลอดจนถึงนายหนูนุ้ยและนายเท่ง เดินทางเพื่อจะกลับสู่นครไทรบุรี แต่มาถึงกลางป่าแห่งหนึ่ง ก็เกิดเหน็ดเหนื่อย เลยหยุดประทับพักผ่อน ณ ที่กลางป่า ดึกมากแล้วคืนนี้ก่อนจะพักผ่อน จะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้าง ติดตามดูสิครับ
สุริยามันลาลับ นะน้องนะกับขอบฟ้า สุริยามันลาลับน้องนะกับขอบฟ้า ฝูงนกกากลับรัง คืนรังนอน เรไรร้องริ่งรีปานปี่แก้ว ใกล้ค่ำแล้วเหนื่อยนัก นี่ต้องหยุดพักผ่อน พี่มาบอกขวัญตาเธอนะแม่งามงอน ว่าหยุดพักผ่อนนะนวลน้อง ที่ท้องไพรเราเดินทางจากวัดวา พี่นุ้ยนะพาคิวแวด เดินทางจากวัดวานี่พาคิวแวด แรมนิราศกลางพนา ล้วนแล้วแต่สัตว์มาหาเสือ หน้าหวาดกลัวทั้งเสือสิงห์ หนูนุ้ยนะกระทิงไพร สัตว์น้อยใหญ่ในพนา มันล้วนแล้วแต่น่ากลัว
บุษบา ตลอดจนถึงพี่หนูนุ้ยพี่เท่งนะ ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้ว เราหยุดพักผ่อนกันที่ตรงนี้ก่อน ว่าไง
ก็สุดแล้วแต่พระองค์สิเพคะ
ว่าไงพี่หนูนุ้ย หยุดพักผ่อนตรงนี้
หากว่าใจคือถูกต้อง อันนี้ถ้าเราไม่หยุดพักผ่อนเดินทางต่อไป รับรองเสือร้ายในป่ามันขลดเสียแม่น
สัตว์ร้ายในป่ามันน่ากลัวพี่นุ้ย
น่ากลัวครับ
สัตว์อะไรบ้างพี่นุ้ยที่น่ากลัวในป่า
มีหลายสิ่งครับ อาทิเช่น เสือ สิงห์ กระทิง ฉลาม M150 ลิปโป
ฉลามกับ M150 น่ากลัวตรงไหน
แต่ได้กินไม่เจอมันน่ากลัวนะ
โอ้ จริง เอาละครับ ฟ้าชายน้องบุษบาไปพักผ่อน เดี๋ยวผมสองคนหนูนุ้ยจะผลัดกันนอนผ่อนกันนั่ง เพื่อจะดูแลเวรยามให้กับฟ้าชาย ระวังตัวกันด้วยนะพี่นะ
ไม่พรือครับ ผมไม่พรืออยู่แล้ว ให้น้องบุษบากับฟ้าชายไปพักผ่อน ผมสองคนเท่งจะผลัดกันนอนผ่อนกันนั่ง เพื่อที่จะดูแลเวรยาม
จ้ะพี่หนูนุ้ย
อ่ะ มาทางนี้เถอะบุษบา
เพคะ
มาถึงมาเราสองคนผลัดกันนอนผ่อนกันนั่งดูแลเวรยาม
วันนี้นุ้ยว่างอีรุ่งเราอย่าเก็บนอนนุก ฟ้าชายน้องบุษบาหลับแล้ว เราหาอะไรทำมันหนุกๆ กันว่า
ทำไรดิ
เล่นหนังกันว่า
กับหนัง
เออ ถ้ามึงเห็นว่านายหนังเขา
เออ นี่หนังหนูนุ้ย
หนังหนูนุ้ย เออ
หนังหนูนุ้ย ซอยศรีวิชัย
ว่า ซอยต้องไม่ ซอยต้องใส่ศรีวิชัย
ไม่ใช่ศรีวิชัย เสือครอบอะไรเปรต เนี่ยหนังหนูนุ้ย ศรีวิชัย ไอ้อยากจะกองกูแล้วบ่เนี่ย
หนังหนูนุ้ย
โอ้ เล่นดีตายกูแต่แรกก็จริงกับหนัง อันนี้แถวสิงหนครกูเล่นเนี่ย ว่า อุ้ย กะคนรับบานไม่ตกนี่
เล่นดี
กูเลิกแต่ก่อน
เออ จริง
นี่แต่ว่าบอกพี่น้องตรงๆ ชีวิตนายหนังนี่ลำบากพี่น้อง จริง
ชีวิตนายหนัง
เออ ลำบากนักหนา
เป็นนายหนัง
เป็นนายหนัง บอกพี่น้องให้ฟังครับว่าผมไม่ใช่ใครอยากเป็น
ไซที่ไม่ใครอยากเป็นนายหนัง
คนขี้ด่าแม่ตายโหง
ใครขี้ด่า
ยกตัวอย่างให้เท่ง ตี 5 6 โลไม่ถึงงาน เจ้าภาพยืนด่าปากทาง
ด่าพรือ
หนังนี้มาปะได้เย็ดแม่ อันนี้แต่ทีนี้ไม่ทันถูกด่า เพราะกูถึงแรกตี 3 ครึ่ง
อ๋อ นี่คนด่า
เออ พอเห็นรถหนังมาเจ้าภาพ ออกเคลียร์เตะก็ได้ หนังมาแล้วเย็ดแม่ม
ถูกด่าอยู่อัน
ถูกด่าอยู่อัน ตั้งโรงตั้งเร่เสร็จ กินข้าวเสร็จ คนเมาจะเดินเวียนโรง หนังนี้เล่นปะได้ เด็กอีหลับหมดเลยเย็ดแม่ ถูกด่าแล้ว แต่ทีนี้ไม่คนเมา ก็แลหนังเรียบร้อยสุภาพ กูแหลงที่อื่นไม่ได้แหลงแค่นี้ อันนี้
ยังกันนะคนเมาแต่โรงหนัง
โอ้ ยัง หนังแหลงคำ เขาแหลงคำ เย็ดแม่มกว่ามึงขึ้นมาเล่นเองก็ใจเปรต สวยเกลียดกู ให้เนื้อติดในจังหวัดนครอย่าบอกว่าอำเภอไร เป็นชื่ออำเภอที่สวยที่สุดและคนเปรตจะแตกแหม่มที่สุด ไซด่าออกยูทูบสักทีคืนนี้ผมได้เลย ไซพอหนังออกไอ้เท่ง ไม่แลแล้ว ไอ้เท่ง ออกไอ้โถ พอออกไอ้โถ ไม่แลไอ้โถ ออกไอ้ปราบ อย่าแตกแหม่ม ไซต่ำเต้านะ พอกูออกนางสองแขน ไม่ออกนางสองแขน ออกไอ้โจร ให้กูให้มึงออกโจร พอหนังทำท่าขับบท นายหนังไม่ต้องขับบทแล้ว เปิดจอร้องเพลงรำวงเลย เมาแล้ว ว่าพี่ครับ ผมมาเล่นหนัง ไม่ได้มาเปิดเพลงรำวง ได้รำวงกันใช่ไม่รับรำวง อ๋อ ไม่ได้ เราขอเพลงรำวง นายหนังมาจะได้ ไม่นักเลง ว่าจอ ชักเบ็ดที่ว่าจอหนัง ก็งามเหมือนมดนาน ช่วยติดตามมานั้น อุบาทว์ก็เนี่ย อัน ก็อยู่ 3-4 วันนี่เลิกจากคืนนั้นสัก 2 เดือน หลบไปเล่นเดือน ก็ไปถึงถามคนที่มาแลหนังว่าพี่ไอ้บ่าววันที่ชักเบ็ดที่ว่าจอหนังแหลงอ่านโกนั้นไปไหนได้แล้ว ถึงก็บอกว่าเพื่อว่าเผาเสียแล้ว <laughs> ซอยโบเปรตมาอยู่นาน แต่ทีนี้ไม่คนสิงหนครเขาแลหนัง ก็แลได้ อันนั้นแลได้ก็เขาแล แลไม่ได้ก็ต้องแล แล้วก็รับมาแล้ว อันนี้เราบอกพี่น้องตรงๆ กับปีนี้เราได้เสียกำลังทรัพยากร ปีที่แล้วหนังตะลุงหลายคณะต้องด่วนจากไป เช่นอาจารย์ทวี พรเทพ หนังเอียดนุ้ย หนังปฐมลูกหมี ตายหมด ตายหมด มาปีนี้เมืองตรัง พอหนังเมืองตรังก็เราจะต้องล้มป่วย คือท่านอาจารย์ณรงค์ ตะลุงบัณฑิต ล้มป่วย ล้มป่วยตอนนี้ รับงานเฉพาะแก้บน แต่แสดงไม่ได้ นี่เราถือว่าเสียบุคลากรสำคัญ หนังอาจารย์ณรงค์เป็นหนังตะลุงยอด หนังตะลุงอัจฉริยะ มาแล้วสักหนึ่งผลงานเพลงครับ อันนี้มอบในบทเพลง ไปได้แล้ว สักหนึ่งผลงานเพลง มอบในบทเพลง ห่วงจังครูหนังของข้า เสียงปรบมือดังๆ หน้าโรงสักครั้งครับ ห่วงจังครูหนังของข้า คือสดุดีท่านอาจารย์ณรงค์ ตะลุงบัณฑิต ศรีตัน หนังศรีตัน สกุลานนท์ เป็นคนแต่งเพลงนี้ เดี๋ยวร้องถูกไม่ถูกก็คืนแรกร้อง เอ้า ดนตรีขึ้นเนาะ ฮะ กูก็ไปถูกไหม วงการนายหนังต้องมาพะวง ยินข่าวอาจารย์ณรงค์ป่วยลงเพราะความเป็นไข้ อาจารย์ผู้นี้มีชื่อลือขานนานไกล ได้ข่าวแล้วไม่สบายใจ ห่วงใยครูหนังนักหนา แต่ก่อนเคยสร้างผลงานเอาไว้ ขวัญใจพี่น้องชาวไทย หญิงชายให้ความเมตตา ชื่อเสียงยอดฮิตตะลุงบัณฑิต กล่าวครั้งดังมา ณรงค์ครูหนังของข้า กลับมาเกิดมีโรคภัย ให้คุณธรรมน้อมนำวิชา ผู้คนต่างรอคอยท่า กลับมาเล่นหนังไวๆ ศิลปินแห่งชาติ ประกาศชื่อเสียงดังไกล ยอดหนังตะลุงเมืองใต้ หญิงชายห่วงใยนักหนา แฟนๆ ทุกผู้รออยู่ทุกครั้ง อยากชมณรงค์นายหนัง แฟนยังให้ความศรัทธา วอนปู่ฤาษีครูหมอหนังดี ตาเปียกบูชา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้วนหน้า เทวาจงมาคุ้มครอง บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองปกปักรักษา ให้ท่านอาจารย์ณรงค์หายจากโรคภัยไข้เจ็บ และกลับมาแสดงหนังให้เราได้ชมกันไวๆ แฟนๆ ทุกผู้รออยู่ทุกครั้ง อยากชมณรงค์นายหนัง แฟนยังให้ความศรัทธา วอนปู่ฤาษีครูหมอหนังดี ตาเปียกบูชา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้วนหน้า เทวาจงมาคุ้มครอง
เสียงปรบมือดังๆ ส่งให้กับท่านอาจารย์ณรงค์ ตะลุงบัณฑิต หนังตะลุงยอดฮิต หายจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วกลับมาเล่นหนังตะลุงให้เราได้ชม
โอ้ ท่านอาจารย์ณรงค์เป็นหนังตะลุงอัจฉริยะ
ฮัน เออ
เอาละ ถึงทีนี้เราก็พอได้หันกันแล้วนะ ทีนี้มึงกับกูใครนอนก่อน มึงอายุเท่าไหร่ปีนี้
59 ถึงมึง
57 กูนอนก่อน
เดี๋ยวที แล้วน้อยใจพอ 57 นอนก่อน
เด็กๆ ก็ให้พักผ่อน พวกแก่ๆ ก็ทำงาน อันนี้เห็นไหม แก่แล้วก็ไม่ได้อยู่กับเหย้ากับเรือน มานั่งมิกเสียงอยู่ น่าเอ็นดูแหละ ใช้แรงงานคนแก่พวกนี้กันนี่
พันนี้ตอนนี้เพื่อความยุติธรรม พี่น้องโปรดเป็นพยาน ต่อเดี๋ยวระหว่างเท่งกับหนูนุ้ยใครได้นอนก่อน
ทำพรือ
เรามานับ 1 ถึง 10 กัน ใครนับลง 10 ก่อน คนนั้นได้นอนก่อน
นับ 1 ถึง 10 ใครนับลง 10 คนนั้นได้นอน
โบหน้าโรงอย่านั่งเจ้าแลเป็นพยาน ใครนับลง 10 คนนั้นได้นอน ระหว่างเท่งกับหนูนุ้ย
ได้
เอาเริ่มนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
10 10 ลงที่กู กูนอน
ลองก่อน เดี๋ยวนั้นลอง ลอง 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 ฮะ แซมเปิลเลยสักรอบก่อน เอานี่เอาจริงนะ
ไม่รู้เอาจริงพรือ
คนนี้เอาจริงอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
10 อะ
ลองจริงก่อน
เอาเลยลองกี่หน
คนนี้เอาจริงนะ
งง
หนึ่ง สอง สาม ฮะ
เอาหนที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า 10
กูนอนเดี๋ยวที
ใช่ดิ
มานี่ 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 เอาหนที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า 10
แล้วน้อย 10 อยู่ข้างกู แล้วไปอยู่ข้างมึงพรือ
เย็ดแม่ละมึงนุ่งผ้าถุงไอ้ 10 หน่อย
ไอ้ 10 ต้องอยู่คนนุ่งกางเกงเหมือนกู เย็ดแม่มไพ่นี่โจ้ตายโหง สามด้าน เย็ดแม่มในมือสามเหลืองทุกทีกำตายโหง เสียก็เย็ดแม่มได้ขายเครื่อง เย็ดแม่มสามใบจักไอ้บอดี้ตายโหง เย็ดแตก
คนนี้เอาจริงเนี่ย
พันนี้ว่านับช้าๆ กันว่า พี่น้องฟัง นับช้าๆ แล้วนี่ หนึ่ง สอง
สาม
โอ้ย อย่าสามซะเลย สามนี่
เรียกว่าสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นอนแล้ว
รวยได้นะ
โอ้ย ยามที่พระหลับเลย หรือในพระนา และยามที่พระหลับใหลในพนา แสงอัคคีลูกมาเด้อ ตอนนี้ผ่านพายา เดินพามาพบพักนี้พระหน่อไท้ แม่นาใหญ่เรียกสองพี่ ให้มาที่ยามตาก็สังเกตดูก็รู้ได้ ว่าเรานี้พบชายหล่อ พี่บุญแก้ว พี่เปียก เราเจอคนเดินทางแล้ว
พบใครก็น้อง
เจอคนเดินทางแล้ว
พบคนเดินทางแล้ว
ใช่
ไหนน้องคนเดินทาง
โน่นไงพี่บุญแก้วดูสิ ไม่รู้ใครนอนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้นสี่คนน่ะ
หน้าบ้านลุงหวีนั่น
ดูสิ
โอ้ย ไอ้เปียกมานอนหน้าบ้านลุงหวีใต้โคนไม้สี่คน โอ้ย นอน โอ้ ดูนอนดำอยู่จริง โอ้ โอ้ย ไอ้เปียกแลทีลูก ใครนอนอยู่นู่นใต้ต้นไม้สี่คน
หน้าว่าโบมาแลหนัง
ซอยเมา
หลบบ้านไม่ถูกอะ พี่บุญแก้วดูสิ มีผู้ชายกับผู้หญิงนอนอยู่ด้วยหนึ่งคู่ และผู้ชายคนนั้นหล่อมากเลยอะ
โอ้ หล่อ
ใช่ ทำไมเขาถึงได้หล่ออย่างนี้ พี่บุญแก้ว
ไซน้อง
น้องบอกพี่บุญแก้วตรงๆ เลย ว่าน้องอยากได้ผู้ชายคนนั้นไปเป็นผัว
อ๋อ แล้ว ไม่ได้น้อง
ทำไมอะ
น้องแสงอัคคีอย่าลืมว่าก่อนมาพ่อแกสั่งแล้วว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวชายชาวมนุษย์ นี่ถ้าพ่อรู้แล้วผมรู้คนเปียกตายนะ
ไม่รู้อะ เมื่อน้องเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ มันเป็นยังไงน้องบอกไม่ถูกเลย
พันพรือไอ้เปียก
อาดนี่
เห็นคนชายไม่ได้ตีรึบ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 กัน
เป็ดปอง แยกหน่อกล้วย
มึงก็จะแนะนำเด็ก
น้องจะนำผู้ชายคนนี้ไปกับน้อง
แล้วพาไปพรือ เขาหลับอยู่
น้องสะกดมนต์ให้เขาหลับสิ พี่บุญแก้ว พี่เปียกอย่าห้ามน้อง รอตรงนี้
ให้น้องอีไปไหน
ไปพาผู้ชายคนนั้นไปกับน้อง
แล้วพาไปไหน
ไปที่ถ้ำที่นอนเมื่อคืน
ไปถ้ำที่นอนอะไรคืน
ก็นั่นสิ นะ อย่าห้ามน้อง
แต่พี่ว่าอย่าปล้ำ
อยู่ตรงนี้อย่าห้ามน้อง
ได้เรื่องแล้วเปียก นี่น้องแสงอัคคีแหลงไม่ฟังเลย นี่ถ้ากูแกท้องแต่เดี๋ยวเราไปเมืองแล้วหม่อมพ่อหักคอเสียมึงกับกู สมมติว่ามึงเป็นน้องแสงอัคคีนี่ นี่กูเป็นหม่อมพ่อ แต่ถึงทีนี้สมมติมึงท้องมาเนี่ย มึงให้คำตอบพรือ ไหนลองซ้อมกันเลยดิ อีแสงอัคคี
ท้อง
เดี๋ยวแต่กูไม่ถามที อย่าแขบ
เจ๊อยู่ใจเลิกแล้วแล้วนี่ นู่นเมียตามีตายแล้วลูกโคนี่ มือจริงปากแควนมากันกินอีแล้วแล้วนู่น
อีแสงอัคคี
เป กะ
ว่าปีกะนี่แหละไงจัดไม่ต้องปีปี แต่กูติดอ่างเหรอ กูจำเปลือ อีแสงอัคคี
เปคะ
ทำไมท้องลูกได้พองอย่างนี้
ท้องค่ะ
ไปท้องกับใครที่ไหน
ผู้ชายชาวมนุษย์ค่ะ
อีแสงอัคคี ตอนไปแล้วกูสั่งว่าอย่าไปยุ่งกับพวกผู้ชาย อย่าไปยุ่งกับพวกผู้ชาย อย่าไปมั่วพวกผู้ชาย อย่าไปมั่วกับพวกผู้ชาย ไปโดนอีท่าไหนถึงได้ท้องกลับมา
จำไม่ได้ค่ะ เขาหลายท่า
แหม
ท่าพาดบ่าพิงขวาก็มีค่ะ ลิงอุ้มแตงก็มีค่ะ ฤๅษีไถนาก็มีค่ะ หนุมานฉีกเรียนก็มีค่ะ
แหม ท่าได้หลายเปียก ท่าหนุมานฉีกเรียน มึงได้มาแต่ไหนแล้วท่าหนุมานฉีกเรียนนี่
ลุงหวีแน่
ไอ้ว่า เพิ่งบัญญัติในบัน 14 เมษา พันพรือท่าหนุมานฉีกเรียน
มึงนึกสภาพที่ลุงหวีแกฉีกเรียนแกไม่ออก พอแบะแล้วหน้าอย่างนี้
เปรต บาดหลวกแล้วกูแล้ว นู่นได้เรื่องนู่น น้องแสงอัคคีไปป้ามาแล้ว
นี่ไง
โอ้ อยู่หล่อจริงไงเปียก
โอ้ โยมอะ น้องเกมเจ้าภาพเนาะ
เกมน้อยเกมเจ้าภาพดับนั่ง
กูขอข้อมูลว่ายังเคยมั่งมั่นกายเด็กแหลงกลางมาบอก อ๋อ กันครึ่งวันกู ไปที่ถ้ำที่นั่นน่ะเมื่อคืน
อยู่หล่อจริง ไซได้หล่อเนี่ยเปียก กินไหรน้องบ่าวนี่ได้หล่อ
กินเบี้ยเยียวยาเลย ไซมาไม่ถึงเราเลยเขากินยาก่อน หล่อเปีย ยิ้มตุ้ย ไอ้เปรตอย่างนี้ อันเนอ กูบ่ไม่รู้กี่สิบร้อยล้านแล้ว กูตัวไอ้สิ้นลบมานี่ไม่รู้สิ้นนี้ลบไหม
อันเนอ จัดหยุดเนี่ยเล่นเล่ที่ เปรต แหลงบ้าๆ นายจับตายโหง กูแหลงหยุด หยุดน้อย กิน ซื้อรถถังร้อย รถถัง เออ มันยิงกับใคร ยิงกับโควิดเลยที่รถถังกันดิ ไม่ อันนี้ซื้อวันได้รบกับใคร ไว้ปฏิวัติอย่างเดียว กูเชียร์สิ้นนะ <coughs> สิ้น รับต่อได้สิ้น มาแต่สิ้น เออ หยุดทำเรื่องมั่วมาแล้วเด้ มันนั่งโป้เลยตัวจากสิ้น ไปที่ถ้ำตรงนั้นเมื่อคืน ตามมาทางนี้เร็ว ตายโหง ตายโยปานีตายโหง อาฟันไม่ได้ก็ตายโหง
เฮ้ย แค่วันนั้นไม่ได้ยืนตบมือ
ตายโหง ตายโหง ปิดปานีไม่ได้ไปแล้ว ตายโหง เออ จบเด้อกู
เปรตกัน
ตาย ตาย ตาย
ก้าวไปไกล ไอ้เปียกเดี๋ยวก็เตือนออกไปดิ ไปคุยได้ก่อน มา ไปคุยก่อนไป
สุดยอดเลย ไซ ไอ้ตัวนั้นหน้าคล้ายวัวชนปุ๊ด ไซ มันตั้งหมกยาไว้ข้างโพก นี่กูเลยขีดควักมาแล้ว ทำอะไรวะ เลยขีดควัก เลยขีดควักเพื่อ ลักขีดควาย หน้าคล้ายวัวชน และสุดยอดเลย ลักขีดควายเห็นมือได้มิ่นนั่น พอดีกูเลยเจ้งกักตีกัน ไอ้นี่ก็เลยเจ้งกัก พันพรือ ลักเจ้งก้อย ดีมาแถวโบนู้นเตือนได้ตาย เจ็ดเมืองเดี๋ยวลักลับไปเปรต
เมื่อได้บ่าวชาวมนุษย์นี่สุดดีนัก รีบบากปักตัดส่งมาดงยาง หันมาบอกพูนเปียกหรือเรียกโยธาและเจอข้างคาธิดามา โอ้ยยกตาแว่นศิษย์โยคี เลยยกตาแว่นศิษย์โยคี
เช้าวันรุ่งขึ้น บุษบาตื่นมาก็ไม่เจอกับฟ้าชายเทพกร เธอตกใจมากจึงเรียกนายเท่งมาพบที่ตรงนี้ จะปรึกษากันยังไงติดตามต่อมาสิครับ
พลิกฟื้นตื่นมา น้องเห็นหน้าชายคนนั้น พลิกฟื้นตื่นมาน้องเห็นหน้าชายคนรัก ไม่รู้ว่าพี่บากพัก หน้าเท่งหน้าแปลกไปนะ หันมาเรียกสองโยธาหรือข้าไทย เพราะหน้าใหญ่เธอตื่นมา ไม่เห็นหน้าฟ้าชาย พี่เท่ง ฟ้าชายหายตัวไปอะพี่
ฟ้าชายสูญหายเนี่ย
คนนั้นสิ
โอ้ แล้วสูญไปเพราะใดอะน้อง
ไม่รู้สิพี่เท่ง น้องตื่นขึ้นมาไม่เห็นฟ้าชายแล้ว
อ่ะ ได้เรื่องทีนี้ นี่เราฟ้าชายสูญไปโดยไม่รู้ นี่ถ้าหลบถึงเมืองไม่ฟ้าชาย ผมสองคนหนูนุ้ยถูกประหารถูกตัดคอแม่น แล้วฟ้าชายนอนอยู่กับน้องบุษบา
ก็ใช่สิพี่เท่ง แต่น้องตื่นขึ้นมาไม่เห็นฟ้าชายแล้ว ไม่รู้ฟ้าชายเขาหายตัวไปไหน
อ่ะ ไปน้องไปกันนั้นต้องแอบติดตามฟ้าชาย หารู้ปนไหน ไอ้เปรต ไอ้ผี ไอ้ตายโหง ไอ้เปรต
เสย มันพันพรือแต่มาถึงยันหลังกูต้องเข้า ต้องเข้าพันพรือ
เอาเหล็กไฟกูหลบมาไอ้เปรต
เหล็กไฟเลย
อย่ามาเปรตกับกู ไอ้เปรต เย็ดแหม่ม ที่ลักไอ้ตายโหง
กูไม่รู้เรื่อง
ดีพอจะเย็ดแม่มึงนอนกับกูสองคน ขีดไฟกูมึงไม่เอาละก็เอา
อะไรพี่หนูนุ้ย
ไม้ขีดไฟผมสูญ บอกสีเขียว ป้าหลอกจ้าแล้วแหละไอ้เปรตนี่เย็ดแหม่ม กูวินยางเส้นเลยยังลักไอ้บาทหลวง
กูไม่รู้เรื่อง
อะไรพี่หนูนุ้ย
ไม้ขีดไฟผมสูญ
เดี๋ยวน้องจะซื้ออันใหม่ให้
หนูแค่ซื้ออันใหม่ให้อยู่หนู
แต่ก็ว่า
ไอ้ไร
ไม่จังไอ้แร่เปรต จังก็แร่ไอ้เปรต เย็ดแหม่มเตรียมไปที่ตามมาโนราโจกตามที่คืน แล้วมาเปลี่ยน ชาติอุบาทว์ เย็ดแหม่ม
ซอย
เจ๊งไม่เจ๊งเปล่า เย็ดแหม่มไม่อุ้มลูกเจ๊งมา
ไอ้กูไม่รู้เรื่อง
อย่ามาเปรต
อะไรอะพี่นุ้ย
ไม้ขีดไฟผมสูญ
แล้วน้องบอกได้ไง น้องจะซื้ออันใหม่ให้
แล้วแกซื้ออันใหม่ให้
แล้วก็กลานเปรต
ไปน้องไป อย่าบ้ากับหนูนุ้ย
ตามน้องมาทางนี้เถอะพี่เท่ง
ไปน้องไป เดี๋ยว ซอยเคลียร์กันก่อนระหว่างมึงกับกู เรื่องไรเคย
อีเคลียร์พรือ
หลบถึงเมืองกูจะทูลว่าหม่อมพ่อ ว่าไอ้เท่งลักแฉ่งไข่กู
อ๋อ มีกราบทูลว่าพรือ
ว่าหม่อมพ่อครับ ในขณะที่เกล้ากระหม่อมนายหนูนุ้ยหลับเพื่อจะเข้าเวรต่อไป
นายเท่งขโมย ห้ามบอกลักแฉ่งไข่ เพราะคำว่าแฉ่งไข่เป็นคำที่ไม่สุภาพ 18 บวก หยาบคาย ถ้าบอกลักแฉ่งไข่จะสั่งทหารตัดคอซะเลย ไม่ต้อง
คือนายเท่งขโมย
ห้ามบอกลักแฉ่งไข่
คือนายเท่งขโมย เกลื่อนหนังองคชาตหลบไปด้านหลัง
ปล้ำจนได้แมลนแล้วนะ มา มา มา
สะกดตามกายตอนนี้ชายคนรัก ที่บักปักพาแกง หน้าผีหน้าเปกไว้นะ พาโยธาบักหน้าที่พาไพรและตั้งหน้าใหญ่มาตามใจ ตั้งไว้ใส่แผ่นเนิน และตั้งไว้ใส่แผ่นเนิน